และสำหรับวันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของการล้างตรงระบบหัวฉีดดีเซลนะครับ หนึ่งในหัวข้อของการบำรุงรักษานะครับระบบหัวฉีดดีเซลครับ คันนี้เป็น Nissan Navara นะครับวิ่งมาประมาณ สามแสนห้าหมื่น มีปัญหาคือควันดำนะฮะ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ตกสตาร์ทเริ่มยากนะฮะ ปัญหาหลักของรถยนต์ที่มีไมล์เยอะนะครับ ควันเริ่มดำนะฮะทั้งที่ระบบ ดูแล้วปกตินะครับไฟเครื่องยนต์ไม่มีโชว์นะครับตรวจสอบเทอร์โบตรวจสอบท่ออินเตอร์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เราแนะนำให้ทำการล้างหัวฉีดแบบ Super Deep Clean นะครับรวมทั้งการ เปลี่ยนไส้กรองโซล่าไปในพร้อมกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำการ เติมน้ำยานะครับทำความสะอาดหัวฉีดเนี่ยลงไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการล้างตรงที่ระบบหัวฉีดครับโดยการใส่กระป๋องนะครับ เพื่อใส่น้ำยานะครับแล้วเราก็จะทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ให้ตัวน้ำยาเนี่ยนะครับเข้าไปทำความสะอาดนะฮะในระบบหัวฉีดดีเซลนะครับหลังจากที่เราล้างหัวฉีดแล้วนะครับเราทำการตรวจสอบ Mass Air Flow ครับปรากฏว่าคันนี้นะฮะ Mass Air Flow สกปรกมากนะครับจากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับคราบฝุ่นนะฮะเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยถึงแม้จะมีกรองอากาศนะครับไส้กรองอากาศสามารถกรองได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองครับแต่สิ่งสกปรกสามารถที่จะเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับในท่ออากาศทำให้ตัว Mass Air Flow เนี่ยสกปรกการอ่านค่ามันเพี้ยนไปก็ส่งผลต่อ การประมวลผลของ อี ซี ยู ครับและสิ่งสำคัญอีกมีอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือนี่ฮะไส้กรองโซล่าอุดตันมีผงดำๆเต็มไปหมดเลยนะฮะเราทำการเปลี่ยนไส้กรองโซล่าเป็นอันจบครับสำหรับเคสนี้นะครับ Nissan Navara D สี่สิบ นะครับกับการ ล้างหัวฉีดแบบ Super Deep Clean นะครับแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองโซล่าครับ และสำหรับครั้งหน้านะครับเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามครับ